เก็บเอาไปทำซอสจ้ะมื้อนี้ แต่สิเก็บบ่หลายเพราะว่า บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้ะบ่ต้องใส่จำนวนหลาย เดี๋ยวมื้อใด มีเวลาหลายกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เที่ยง จั่งสิพาเก็บหลายๆเนาะจ้ะ นี่จะเอาแค่นี้ก็พอมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเพสโตเนาะจ้ะ ส่วนผสมอันนี้เป็นสูตรปรับปรุงเด้อจ้ะอันนี้ก็มีพริกนะจ๊ะ มีพริก แล้วก็มี เกลือพริกไทยนะจ๊ะ แล้วก็สิมี Parmesan cheese ถ้าบ่มี Parmesan cheese ก็ ใส่ cheddar cheese ก็ได้เด้อจ้ะบ่จำเป็นว่าต้อง Parmesan แล้วก็สิมีกระเทียมที่เราเก็บมานะจ๊ะดอกกระเทียมที่เราเก็บมา พอดีมีผัก โหระพาก็เลยสิใส่โหระพาไปนำ บ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้จ้ะหรือว่าสิใส่พาสลีย์ไปก็ได้ใส่แทนอันนี้สิเป็น ดอกกอกับดอกกระเทียมใส่แต่งหน้าเนาะจ้ะ หลักๆก็สิแม่นอันนี้แม่น pine nut เป็น เมล็ดสนเนาะจ้ะ pine nut แม่นเมล็ดสนเนาะจ้ะ ถ้าบ่มีเมล็ดสนก็สามารถใช้เมล็ด ทานตะวันหรือว่า เมล็ดฟักทองก็ได้จ้ะบ่จำเป็นต้องเมล็ดสนก็ได้จ้ะ โอเคมาเริ่มเฮ็ดเลยเนาะจ้ะ พริกไทยใส่ไปเลยนะจ๊ะพริกเกลือพริกไทย พริกอันนี้ แล้วก็โขลก โขลกพริกกับพริกไทยไปซะก่อนกับเกลือไปซะก่อนเนาะจ้ะมันสิได้ละเอียดง่ายเพราะว่าถ้าผสมอย่างอื่นไปนำกันหมดเลยมันสิละเอียดยากเนาะจ้ะ ส่วนพริกโขลกหยาบๆก็พอจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเผ็ดโพด แต่ว่าคันมักเผ็ดหลายก็ สิโขลกให้ละเอียดก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เดี๋ยวเติม ดอกกระเทียมนะจ๊ะดอกกระเทียมมันสิหยาบกว่าใบกระเทียมจ้ะ ก็เลยโขลกก่อนเพราะว่ามันสิโขลกยากแหน่จักหน่อยอยู่จ้ะ ที่จริงใช้ปั่นเอาก็ได้จ้ะ ปั่นสิสะดวกกว่าแต่ว่ามักโขลกเพราะว่ามันสิออกหยาบๆแล้วมันก็สิเป็นคือ homemade เนาะจ้ะ ถ้าเราปั่นนี่มันสิมุ่นอุ้ยมุ่นมันละเอียดเกินบ่ค่อยมักแบบนั้นปานใดแต่ว่าถ้าเกิด มักแบบนั้นก็ตามสบายเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราชีสใส่ไปนำเลยจ้ะตอนนี้มาใส่ชีสเลยนะจ๊ะ ตอนนี้สิใส่ ผสมเกือบทุกอย่างเลยนะจ๊ะ อาจจะใส่ชีสแล้วก็เมล็ดสนนะจ๊ะ โหระพา ใส่ไปเลยจ้ะ เพียงแต่โขลกให้ละเอียด โขลกจนละเอียดเลยเนาะจ้ะ แบบละเอียดที่ครกพาเฮ็ดได้เนาะจ้ะ ถ้าปั่นมันสิละเอียดกว่านี้อีก แต่ว่าเราเอาแบบว่า เอาแบบหยาบๆ นิดๆ แต่ว่าก็ให้เนื้อเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ โอเค คิดว่าสิพอแล้วจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราเอามาใส่น้ำมันมะกอกเนาะจ้ะ อันนี้ใส่หลายอยู่เด้อจ้ะ ใส่จน เรียบร้อยจ้ะ ซิมแล้วจ้ะ แซ่บแซ่บ นี่ เดี๋ยวตัวนี้ก็สิเป็นแต่งจานนะจ๊ะ สีเหลืองๆ นี่ ใส่แต่ง เป็นดอกก่อใส่แต่งจานไป แล้วก็มีดอกกระเทียมนะจ๊ะ ดอกกระเทียม ดอกกระเทียมงามๆ นี่จ้ะ เรียบร้อยจ้ะ เมนูง่ายๆ จ้ะ พาสต้าแล้วก็เพสโต้เนาะ กระเทียมป่าเพสโต้กับพาสต้าจ้ะ กระเทียมป่าตอนนี้ใหญ่หมดแล้วเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เต็มไปหมดเลยพุ้น